สวัสดีค่ะมาพบกับช่องซิงเกิลอีกแล้วนะคะ <coughs> วันนี้จะมาสอนเรื่องการเซตบอลนะคะ แล้วก็ under แล้วก็การตบหน้าเน็ตนะคะ อย่างแรกเราจะใช้เป็นการเซตก่อนนะคะ การเซตนี่ เราจะใช้ ถ้าจะ5นิ้วหรือ4นิ้วหรือ3นิ้วก็ได้ แต่ถ้า2นิ้วนี่ไม่ได้ นี่นะคะ แบบนี้ นี่นะคะ ต่อไปจะเป็นการ under นะคะ การ under เนี่ยเราจะ แบบ นะ ถ้าเราทำแบบนี้นี่ แบบนี้ ไม่ถูก แบบนี้นะ แบบนี้นะคะทุกคนนี่ นี้ ถูก แล้วก็แบบนี้ถูก นะคะ แล้วก็การตบหน้าเน็ตนี่ ถ้าเราจะมีคนตั้งให้เราแล้ว แล้วเรากำลังจะตบนี่ แบมือนี่ มือไม่ต้องชิดกันก็ได้ทำแบบนี้ก็ได้แต่หักข้อมือ ถ้าจะตบบอลล้นอ่ะ ต้องหักข้อมือแบบนี้ หักแบบนี้อะครับคน เนี่ย แบบนี้แหละ แต่ว่า เราจะไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่ การเซตนะคะ แบบนี้นี่ มึงนะ ต้องหาวิธีตั้งโทรศัพท์ก่อน แล้วก็ตั้งตรงนี้ นี่นะ ตั้งตรงนี้ นี่จะการเซตนี่ เวลาเขามาแล้ว ตัวแบบนี้นี่ นวด หรือว่าถ้าเราจะแบบ ไหลหลังเนี่ยเราก็ต้องทำแบบนี้ แล้วก็ เซตไปข้างหลัง แบบนี้นะทุกคน แล้วเวลาที่เราตบ คนมาเนี่ย คนตั้งให้แล้วนี่ สมมติไม่ต้องกระโดดก็ได้ เราเนี่ยจะไม่กระโดด บอลมาอยู่ตรงนี้ ก็ตบไปเลย หักข้อมือลงนะ ไม่ครับทุกคนแบบนี้ ถ้าตบบอลล้นนี่ ถ้าบอลมันมาเลยนิดมานี่ แบบนี้ ให้หักข้อมือสุดข้อเลยอ่ะ แบบมาเสร็จแล้วแบบนี้ แบบนี้เลยทุกคน และท่าต่อไปคือการอันเดอร์นะคะ นี่ค่ะ ท่าที่ 3 ก็คือการอันเดอร์นะคะ เวลาเราอันเดอร์นี่ ถ้าบอลมันออกนอกสนามแล้วเราหันหลังไปนี่ และมันเหลือจังหวะสุดท้ายคือจังหวะที่ 3 เราต้องออกสุดแรงเลยนะ แต่ถ้าปกตินี่ ต้องให้มันโดนตรงนี้ ไม่ต้องโดนตรงนี้ พอโดนตรงนี้มันจะพุ่งไปเลย แบบนี้นะคะทุกคน แบบนี้ มันจะพุ่งไปเลยนะคะทุกคน จะพุ่งไปเลย นี่ โอ๊ย แป๊บนึงนะทุกคน เช็ดก่อน เปื้อน เฮ้ ได้ละ เวลาถ้าเราเนี่ยโดนตรงนี้มันจะพุ่งไปเลยนะคะทุกคน อันนี้ ต้องให้มันโดนตรงนี้ ให้มันโดนตรงนี้นะคะทุกคน นี่ โอ๊ย เมื่อกี้หลงเซต แบบนี้นะคะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามนะ